กฤษณะถวยล้อสถานีข่าวเนชั่นร่วมห่วงใยเมืองไทยก้าวไปด้วยกันกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกันสร้างมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยเพื่อความปลอดภัยไม่ประมาทการห้ามตกอย่างเด็ดขาดครับ โครงการมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือตัวย่อว่า SHA นั้นเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.และกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคกรมอนามัยและกรมสนับสนุนบริการสุขภาพตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อร่วมกันยกระดับมาตรฐานสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการควบคุมโรคในการป้องกันและลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวภายใต้การบริหารความปลอดภัยด้านสุขอนามัยในสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครับ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาคณะกรรมการตรวจประเมินตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวโดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและคุณธเนศเพชรสุวรรณรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจมาตรการสาธารณสุขและการให้บริการเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งตรวจประเมินและมอบตราสัญลักษณ์ SHA ให้แก่สายการบินไทยแอร์เอเชียเพื่อผลักดันให้ผู้ประกอบการที่ได้รับตรามาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยหรือ SHA ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่ได้รับอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอครับ และนอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้เสริมสร้างความมั่นใจให้กับสถานประกอบการต่างๆมากยิ่งขึ้นด้วยการเชิญสถานประกอบการและผู้ที่สนใจมาร่วมเรียนรู้และเตรียมความพร้อมกับ Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยที่ผนวกกับมาตรฐานการให้บริการที่มีคุณภาพของสถานประกอบการเพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 และยกระดับมาตรฐานสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวของไทยขอเชิญมาเรียนรู้และทำความรู้จักกับมาตรฐานนี้ไปด้วยกันได้ที่นี่และยังสามารถเรียนรู้ไปกับหลักสูตรทั้ง Hard Skill และ Soft Skill จากอาจารย์และวิทยากรที่มีชื่อเสียงอีกมากมายได้ที่ www.tourismthailand.org/tatskillfactory ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ มีคำกล่าวที่ว่า The show must go on ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แต่ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะครับ ดังนั้นในช่วงที่โควิด -19 กลับมาระบาดระลอกใหม่นี้ทำให้พวกเราต้องงดการเดินทางท่องเที่ยวออกไปอีกระยะหนึ่งก็ตามที แต่ในขณะเดียวกันครับ เราก็ใช้ช่วงเวลานี้เผยแพร่คู่มือข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการออกแบบและปรับปรุงอารยสถาปัตย์ให้แก่สถานประกอบการแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงสถานที่และบริการต่างๆ ให้พร้อมรองรับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยของประเทศไทย และยังช่วยกันส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวของไทยเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All อีกด้วยครับ
ผมคิดว่าเป็นคู่มือที่ทำออกมาง่ายๆ มีความเป็นวิชาการนะครับ แต่ว่านำเสนอแปลงความยากทางวิชาการให้เข้าใจอ่านง่ายๆ และอยากให้ผู้ประกอบการทุกแห่งเนี่ยอยากได้รับข้อมูลคู่มือนี้ไปแล้วไปปรับใช้ในสถานบริการของท่านเอง ททท.เองก็จะนำคู่มือเหล่านี้ที่ได้รับมอบเนี่ยเผยแพร่ไปยังททท.ในสำนักงานในต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ผมแน่ใจครับว่า Friendly Design Guidebook เล่มนี้จะเป็นประโยชน์โดยตรงกับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ และก็สะท้อนความเป็น Tourism for All ได้อย่างชัดเจนครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม
กินอยู่อย่างไทยเที่ยวแบบไทยๆมี Friendly Design ตามสไตล์ไทยแลนด์ ผู้คนจากทั่วทิศทั่วแดน สุขใจเหลือแสนได้มาเที่ยวเมืองไทย
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม